วันนี้ครับเราจะมาชิมขนมจีนน้ำยาปู จะสั่งกลับบ้านหรือว่ากินที่นี่เขามีหมด ต้องมาดูครับวันนี้เขาจะเปิดเมนูอะไรให้กับเราเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ตอนนี้ผมมาอยู่ในร้านนะครับกับเจ้าของร้านและน้องแจงสวัสดีครับร้านนี้ชื่อว่า
สวัสดีค่ะ ร้านบ้านขนมจีนน้ำยาปูบายแจงค่ะ
กี่ปีแล้ว
เปิดมา 8 ปีแล้วค่ะ
8 ปีแล้วแล้วมันเกิดขึ้นได้ไงฮะร้านนี้เป็นเพราะอะไร
เกิดจากที่เราเป็นคนชอบทานน้ำยาปูอยู่แล้ว แล้วก็ไปทานร้านเพื่อน แต่ของร้านเพื่อนคือจะแบบรสชาติเขาจะเผ็ดมาก
ป้ายจ๋า
ใช่
อ๋อ
เราก็เลยเอามาทำเองให้ออกรสชาติกลาง ซึ่งไม่เผ็ดมาก
โอ้โหแล้วนอกจากน้ำยาปูแล้วมีอะไรให้รับประทานเมนูอื่นมีไหมครับ
ก็มีกะเพราปูค่ะ ยำเนื้อปู แล้วก็ยำขนมจีนปลาทูค่ะ
ที่นี่มีเมนูกี่เมนู
ประมาณ 30 เมนูค่ะ
30 เมนูจะสั่งที่นี่หรือว่าไปกินที่บ้านก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้ถ้าให้เปิด1สูตรนะครับเราจะเลือกเมนูอะไรครับ
เป็นกะเพราปูค่ะ
อร่อย
อร่อยรสชาติจัดจ้านค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
กะเพราปูนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะนำพริกกับกระเทียมผัดให้หอมนะคะ จากนั้นใส่เนื้อปูก้อนลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ผงปรุงรส รสหนึ่งรสไก่ ช่วยทำให้รสชาตินัวขึ้น ไม่เค็มโดด มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติ ผัดให้เข้ากันนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับร้านนี้ขนมจีนน้ำยาปูเนี่ยรสชาติเหมาะกับคนกรุงเทพคนไม่ทานเผ็ดก็ทานได้นะครับอยากทานแวะมาทานที่ร้านหรือซื้อไปที่บ้านสั่งไปที่บ้านก็ได้ชื่อร้านว่า
บ้านขนมจีนน้ำยาปูบายแจงค่ะ อยู่ซอยลาดปลาเค้า 66 นะคะ เข้ามาในซอยประมาณ 50 เมตร ร้านเปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากรูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์แล้วก็สั่งได้ทาง Shopee Lazada นะครับมอบไปทางร้านไปใช้1ชุดครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง